เลยมาแกะลุ้นวันละห่อเอาสนุกดีนะครับ โอเคครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ไปดูกันนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงฮะ เริ่มมีคนคอมเมนต์มาถามนะครับ ว่ามันคืออะไรทำไมคนเขาถึง ไป หากันนะครับ แล้วตอนนี้ของมันขาดอยู่นะครับ โอเคครับ อ่ารอบนี้เนี่ยผมได้นะ ซองหน้าเป็นโงกุลโกคูอะไรเนี่ยอะไรนะครับ โอเคครับ ไม่ให้เสียเวลาครับ เข้าไปลุ้นกันเลยครับ จังหวะนี้ เอ ค่อยๆกรีดเข้าไปครับ อืม ดูฮะลุ้นกันว่าผมจะได้ใบหายากกับเขาไหมนะครับ อืม ห่อนี้มีกี่อันเอ่ย อ่าการ์ดสองใบ เอ้ย หน่วยรบกีนิวอ่า นับป้าครับ โอเคครับ ได้มาสองใบนะฮะ การ์ดแบบธรรมดา โอเค